สบายดีเด้อพี่น้องจ้า สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันคือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> สบายดีตอนเช้า ตื่นมากับฝนตกจ้า มื้อนี้หัวหน้าก็เลยมาหลกกล้าดำนาแต่เช้า
ไผบอกว่าตอนเช้ามันสายแล้ว มัน 8 โมงกว่าแล้ว
เพลพอแฮง
สบายดี
เพลพอแฮง มาจ้อย
เฮ็ดจังใดแล้วคนบ่แล้วนาก็มาหลกกล้าพี่น้อง ฝนตกแล้ว โอ้ย
ก็ยังดีได้พักผ่อนอันมื้อสองมื้ออยู่
ได้เหยียดแอว
เออ
แต่ว่า
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเนาะ
แม่นแล้วจ้า
ดำนาอีกมื้อ บ่เกินสองมื้อคือสิแล้ว
เพราะว่านอกหั้นกะดำเบิดแล้ว เหลือแต่ไฮ่บ่มีน้ำเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็เลยมาหลกกล้าจ้า คนที่ยังบ่แล้วก็มีแต่ลุงเลินกับหัวหน้านี่แหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าลาวเบิดน้ำช่วงนั้น ปลาแหล่ปลาลีแล้วเบิดแล้ว แต่ว่าคนที่แล้วก็บ่ได้นอนดอก <laughs> มาดึงกล้านำกัน
พายุเข้า เพราะว่ามันเข้าฮอดบ่ได้ยายรุ่น
วันที่ 20
แต่มื้อนี้วันที่ 16
อีก 4 มื้อ
แต่ว่าหลายมื้ออยู่ อันนี้ก็หลกไว้ซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้ดำดอกมื้อนี้ หลกเบิดมื้อ หลกให้มันออกจากตะกร้าเบิด แล้วก็มื้ออื่นยังดำ
โอ้ เหมาหลกกล้ามื้อนี้พี่น้อง มื้ออื่นก็ดำอย่างเดียวเนาะ ก็คือสิแล้วไวกว่ากันเด้
มื้ออื่นก็คันอันเขาเจ้ามาซอยหลายก็คือสิแล้วมื้ออื่นนี่ล่ะ ถ้าบ่มีผู้มาซอยก็คือสิสองมื้อ
สามมื้อแล้ว
สามผู้บ่ ลูกน้องเจ้าไปไสเบิดวะป้า
จัก
บ่ทันมา
ฝนตกเพราะดักไผดักมันอยู่
โอ้ย
เออ แทนที่สิมาซอย
บรรยากาศดีเลย
เพราะดักไผดักมัน
ลูกน้องเอ้ย ลงมาเด้อ คลิปนี้ก็ฝากถึงลูกน้องหัวหน้านะ ฮู้อยู่บ่ว่าฝนตก สะบุญได้จักมัดแหละหลกกล้านะ
นี่กองไว้เดี๋ยวนี้ยังบ่มา
นั่น
บ่มัดนะแม่โต
กองไว้ แสดงว่าเขาต้องไปเป็นคนมัดบ่นี่ อุ้ย สิไปหาตั้งไว้ตามหลักฮั้วนี่แหละพี่น้องเนาะ ไปมัดกล้าก่อน ไฮ่ลุ่ม
ฝนยังตกอยู่เด้ ฝนตกรินปล่อยๆ อยู่
แม่นจ้ะ
มันตกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ น้ำก็เลยหลาย
เฮาบ่ฮู้เมื่อเลยว่าฝนตก
มันตกช่วง 4 ทุ่มนี่แหละ
เอาปอกแปกตั้งแต่เบิ่งหนัง ปิดไว้แล้วก็นอน
แต่ว่าฝนก็มาช้าแน่หน่อยหนึ่งเนาะ คันมาไวก่อนนี่จัก 3-4 มื้อปลาคือสิบ่ตาย
แม่นความ
ตายเบิดแล้ว เมื่อวานนี่มาเอาปลาค่อกับยายรุ่นแค่นี้ตายกองอยู่ มันแห้ง มันแดด ขนาดปลาตัวบักใหญ่ส่ำแขนนี่ก็ยังตาย
เอามันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อน น้ำมันน้อยแล้วมันฮ้อน
แดดจนสิไหม้คนค่ะ บ่ได้แต่ไหม้
ปลาจนว่าฟูนองอยู่ โอ้ย สรุปก็คือปลาเค็งน้อยตายเบิดเลยแม่นบ่
ตาย แต่ว่ายังเหลือแถวลุ่มพุ้น ที่บ่ทันแห้ง แถวนั้นสี่ห้าไฮ่ลงไป
รอดแสดงว่าเนาะ
แถวนี้นะตายจนเบิด
แถวกลางทุ่งน้ำแห้งปลาพี่น้อง
เจ้านี่ก็หลายๆ ตายจนเบิด
แต่มาช้าก็ยังไคกว่าบ่มาอยู่ฝนก็ได้
ก็ยังโชคดีอยู่ที่มันมาไวเนาะ มันก็ อันนี้ฮะก็หยุดดำนาแค่ 2 มื้อมันมา สั้นระยะอันเขาคือสิบ่ได้กิน
<laughs>
หญ้าก็สิท่วมเข้า เนี่ยกล้าตาที่กำลังสิตาย
โอ้ย กำลังเหลือง
พอดีอัดน้ำได้
พี่น้องเบิ่งแน่ อันนี้ตะกร้าปลาแหล่บ่
สด
เอาแล้วแหล่แน่
อ๋อ ปลาแหล่ก็พอดีแล้วหน้ามาตกกาไว้ สรุปก็คือบ่ได้มาลกเลยจ้ะ
คือบ่หว่านปุ๋ยเอาโลด
สิไปดำอยู่ไส
เอา เขาเจ้าบ่ทันได้ดำนะ
แล้วก็ขายบัดนี้
หว่านปุ๋ยแล้วก็ลกขายตัว
โอ้ย ไผสิซื้อ
เอา <laughs> มีแต่ขอเอา
ไผก็อยากได้ซื่อๆนะ ไผก็บ่อยากลงทุน
โอ้ย เฮ้ยเนาะ อ่ะ ยาวยาวยาว
ไปหาดำนาเพิ่มเอา
อยากชวนกันไปหาเฮ็ดนาเพิ่ม
หาดำนี่ยายลุน
เรือ
นี่เลยนาเขาเจ้า
มาเลยเขาบ่ดำร่วมกันบ่เฮ็ดได้มันเมื่อย เขาเฮ็ดร่วมกันสิดำอยู่
ไถหักคอดำโลด
พูน
หักคอจำแจ่วดำบ่ได้เด้อ
ก็สิได้ถากะคือเก่านั่นแหละ สิหักคอดำก็คันบ่ทันใส่ปุ๋ยนี่เนาะ
น่ะ คันว่า
เขาไถไว้บ่ เฮ้อ เสี่ยว อ๋อ
หน้าตานี่
เนาะ มันงามบ่
ได้ อ้าว บ่ลุยายลุน
ว่าจังใดแม่
บ่
โอ้ย คันผู้เดียวน่ะบ่ดำ มันก็ดำร่วมดำ
ถ้าดำร่วมมันก็บ่เกินจัก
สามมื้อ
4-5 มื้อได้เละ
แม่น
เฮาก็บ่เฮ็ดหลายก็ได้ เฮ็ดจักแถวหนึ่ง
เฮ็ดมันเบิดกะหั้นแหละเฮ้ย
แถวหนึ่งสองแถว เขาเจ้าผู้บ่ทันได้ดำจักต้นก็ยังมี
ตอนนี้กำลังปรึกษาหารือว่าสิไปเฮ็ดนาเพิ่มบ่พี่น้อง
โอ้ย ว่าเป็นตาเมื่อยแท้
ก็บ่เมื่อยได้เฮ็ดหลายคนเลย ลกกะมื้อนึงแล้วก็ไปได้ ขายแล้วก็ปั่นกัน คนละ 500 คนละพันก็ว่า ถ้าดับแล้วมันต้องได้นะ
เอาไปเฮ็ดแม่นแต่ข้อยสิเป็นคนออกทุนให้ ค่าปุ๋ยค่าน้ำมัน เจ้าก็ออกแฮงเฮ้ย
โอ้ ตั้งไว้ไปหามัดกาก่อนเด้อพี่น้อง คันเขายืนจับเขาสิบ่ได้เฮ็ดเวียกนำ โอ้ย อย่าตัดบ่
จะไปดับใส่
สิกินก็ได้ คือแข็งแท้ตอกนี่นะ
จ้า ก็ดำ ดำ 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 บ่ได้ถามผู้เจ้าเขา บัดดำแล้วเขาเอาค่าอีกครึ่งค่าของมันตายบ่
กะยอดมันเริ่มอยากตายในช่วงแดด
เออ
มันสิคืนอยู่นี่นะ
คืนอยู่ดอก
จักไผบักแง้มนะมันบ่ได้นั่นเลย
มันคืออุ่มปุ่มอยู่บ่ฮากกล้าคือเป็นจั่งซี้
ขี้ดินมันล่ม
ยาว
ขี้ดินมันล่มนะลูก
ยาวยาวอย่าบ่นยาว
มื้อนี้เฮ็ดเวียกรวมเด้พี่น้อง
ก็ดีได้มันยังพลอยสำเร็จ
ไปดำนาใครกบปลูกมันอยู่เด้อ
โอ้ยปลูกลงทุนปลูกมันน่ะคือสิบ่ได้กินดอก
ใครกบปลูกมันอยู่เด้อดำนานะ
เดี๋ยวเบิ่งพ่อคงจ่องจริงเจ๊
มันยังบ่ทันได้ไปใส่ปุ๋ยซ้ำ
มันตายเบิดบ่
ถ้าได้ไปซ่องบ่ฮอดสวนมัน
บ่มีน้ำค้างน้ำดังหว่านปุ๋ยใส่จังหน่อยก็ดำเดียวบ่ได้หึง
บ่เฮ็ดนาข้าวนี่ยังง่ายเดะ
มันสิง่าย
เขาดำไว้แป๊บเดียวมันก็เขียวแล้ว
มันบ่แม่นสิยากครัวเขา
บ่ได้ดูแลหยังมากมายเนาะ
เขาบ่ได้รีร้อนบ่ได้ตายเด้อเขาน่ะ เขาน่ะมันยืน
เพราะว่าแป๊บเดียว3 เดือนมันก็ได้เกี่ยวแล้วไปปลูกอย่างอื่นเนี่ยเสี่ยงหลายคือมันนี่น่ะ คันฝนตกดีแน่หัวเปื่อยอีกเด้หัวเน่า บ่ได้อีกแดดอีกเพราะว่าตายอีก เป็นเพลี้ยอีกโน่นนี่นั่น ยาก ยากกว่าข้าวอีก
เอาสายไฟมาในงัว
โอ้ บ่เอาแล้วว่ามันยากแน่บ่ได้เด้อ
ตายเนาะ
ตาย
แต่ที่ดักเนี่ย
บ่ไปตาวก็ลกขึ้นโลด
แก่ไปเดินในงัว
นี่บนลกเอาตรงอันนี้ตรงมันตายนี่ ตรงอันนี้ลกขึ้น ตอนแรกแล้วมื้อนี้ว่าคันฝนบ่ตกว่าสิชวนอันเด็กๆ ไปเอาหน่อไม้ ว่าหน่อไม้หม่องเฮาไปหาเนี่ย ห้วยคลอง
อีกค่ะ
ฝนตกก็เลยบ่ได้ไป
โอ้ย แต่ละมาเนี่ยอีก ได้ข่าวว่าเมาหอยเมื่อคืน ต้องใช้พากันลุกบ่ได้อยู่แม่ เด็กน้อยนะพี่น้อง
เพิ่นก็กินกว่า
หมดเรียบร้อย
โอ้ย เจ๊จะให้งัวมากินได้บ่เอ้ย งามสิเลยนี่นะ
เหลือให้นั่น
ตอกนี่มันม่วนแฮง มันแข็งแข็ง
ลกยายบุญลก ตะกร้าฝั่งนี้ยังบ่ทันได้ดำจักไฮ่พี่น้อง แต่ว่าฝั่งน่ะดำแล้วเรียบร้อยแล้วตะกร้า แต่ว่าลกออกเบิดก็สิไถเนาะ ไถแล้วก็สิดำมื้ออื่น ยังเหลือแจละสองสามไฮ่ บ่มีน้ำ ตอนแรกมันก็มีน้ำเบิดสู่ไฮ่แหละ แต่ว่าดำบ่ทันมันเลยแห้ง คันแม่นบ่จ้างคนนี่ก็คือสิบ่ปานนี้ดอก คือสิบ่ทันได้อันนั้น สิแห้งก่อนหลาย บรรยากาศดีบ่แดด ฝนตกรินปอยๆ
สิดำยากเพราะมันแง้มเนาะ
ตอนนี้ยายรุ่นชวนไปหาดำนาต่ออยู่เพิ่นว่า ไปหาเฮ็ดนาเขาเจ้าที่บ่เฮ็ดน่ะ เขาเจ้าปา เพราะว่ากล้าก็เหลือ โอ้ย หลายคนนี่ ยายรุ่นมื้อหนึ่ง ข้อยได้เป็น 20 กว่าไฮ่พุ้น ขอหน้าท่งนั่นนะ คันแม่นดำเฮ็ดเนี่ย บ่เกิน 4 มื้อ 5 มื้อ มันหลายคน
หน้าป้าเพิ่นบ่งาม คันสิไปดำเอาผัด
แข็งนำ
บ่ได้แข็ง
เอาหน้าในหัวเตียงเขานะ
เออ มันบ่งาม
มันดินเหนียว
ไปส่งให้ไปส่ง
คันว่าฝนตกฮอดวันที่ 20 ทัน มื้อนี้ก็ไปไถหุดไว้ แล้วหว่านปุ๋ยเอาจัก 3-4 มื้อนี่ เออ ดำ เพราะว่าจังใดก็สิแล้วแล้วทางนี้เนาะ ที่เหลือก็เสียเวลาเปล่า เปรียบเทียบใส่คนเขาเจ้ายังบ่ทันได้ดำนาก็มี ถ้าหลายคนดำมันก็โอเคอยู่
กะปะนี่เรือบ้านนี่นะ อุ้ย กะปะกะงามสิดะ
ทิ่มเบิดบ่
ไฮ่นี้แล้ว แล้วยังเหลือไฮ่นั่น ไฮ่นั่นก็เหลือหลายเติบเด้ คันแม่นหลกก็ได้หลายร้อยอยู่
แลงเบิดอยู่บ่ตา และพี่น้องจ้า เดี๋ยวหลกกล้าหลกมุ้งก่อนเนาะ พุ้นแหละ มื้อแลงจั่งสิฮู้ว่าสิได้จักร้อยมัด มาฮอดนี้สิขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้อง ลาแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง